คนเดียว ขอบคุณมาก คือ คือ เอาจริงๆแล้วกัน เราไม่รู้ว่าเราต้องมาเจอกันอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ น้องรุ่นใหม่มาเดี๋ยวพี่ๆก็ต้องเชียร์เขาหนูไม่ได้น้อยใจนะแต่ ขอให้เราเก็บภาพความทรงจำวันนี้อยู่กับพวกเราตลอดไปแล้วกัน ขอบคุณหนึ่งปีที่ คุณทำให้ทุกอย่าง ทำให้เด็กคนหนึ่ง ที่มีความฝันที่เป็นจริงได้เป็น เอ หก สมใจ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะทุกคนเป็นครอบครัวของนิกอย่าลืม
ไม่บอกไม่พูดไม่เกี่ยว
ขอบคุณค่ะ อ้าว Academy Band เฮ้ย เฮ้ย
นี่แล้ว มาซ้อมร้องเพลงเหรอ โอ้โห เลือกสถานที่ได้แบบว่า นะไม่เหมือนใครมาก ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อ Nooknick นศินามงค่ะสวัสดีค่ะ ก็คือว่าก็ตื่นเต้นแล้วแบบมันก็ก็ทำในสิ่งที่เราเตรียมมานิดนึงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ Solo สดมากกว่าค่ะ
แอบมองเห็นเธอทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา
เห็นว่าหนู ก็เป็นคนมีความสามารถ เรา เลือกคุณค่ะ
เลือก Nooknick ครับ
สวัสดีค่ะ Nooknick นันดีนามวง วี เก้า ค่ะ นักล่าฝันในความคิดของ Nooknick ก็คือเป็นคนที่มีการพัฒนาและเป็นที่ยอมรับของคนอื่นทั่วไปค่ะ
ดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องก การผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ
Your heart desire. I can open your eyes, take a bite of what I want to. Oh, sideways and under, all the magic carpet ride, a whole new world. And the that's not the point of view. No one to tell us no or where to go. We say I'm only dreaming a whole new world. A fantastic. ร้องไม่ได้แล้วนั่นแหละ บอกว่าร้องไม่ได้แล้วก็นั่นแหละ นั่นแหละ จ๋า อะไรนะคะ ลืมแล้วว่า ฮะ What ครูไผ่คะมาไหมคะโลเลโลเล ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกล้งครูไผ่แล้วครูเก๋แล้ว